And I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไซโกะฟรีสปินอีกเช่นเคยนะคะเพื่อน วันนี้นะคะไซโกะก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะเกมบาหลีนะเพื่อนก็สาวไปเที่ยวบาหลีนะก็จะมาลองดูนะคะเพื่อนว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกะเนาะก็มารีวิวเหมือนเดิมเพื่อนได้หรือเสียนะคะ ก็ไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน อ่ะ ขอกดเข้าไปในเกมกันเลยนะเพื่อน อ่ะ ก็ขอปรับ bet เลยแล้วกัน ปรับเป็นเทอร์โบนะคะ ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน โอ้ย โอ้โห นึกว่าจะ scatter จะเข้าให้นะ ไม่เข้าเลย หืม เฮ้ย หืม เพื่อนๆ มา มาลองดูนะคะ ว่าจะรอดไหมนะคะเพื่อน โอ้ย อุ้ย โอ้ย scatter ไม่เข้า เสียดาย มา อุ้ย ยังไงต่อ อุ้ย เพื่อนเสียดาย ตัววายมา scatter ตัด เฮ้ย หืม มา โอ้ย อืม เพื่อน เกลือหรือเปล่า มา bet สามสิบดูดิ โอ้โหย อืม มา มา โอ้โหย ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็มาลองเล่นดูได้นะเพื่อน โอ้โห บอกเลยว่า แจกนะจัดเต็มอยู่นะ เกมเนี้ย หืม สามสิบ อุ้ย ยังไงต่อ อุ้ย คิวมา สวย โอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ มา อุ้ย scatter เข้าเอง โอ้โห โอเค bet สามสิบ มา มาลองดูนะคะว่า scatter เข้าเองนะคะ จะรอดหรือเปล่านะคะ ก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถลองมาเล่นดูได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกันนะเพื่อน อุ้ย มะพร้าวมา มาเรื่อยๆคูณสาม ยังไงต่อคูณสี่ ยังไงต่อโอ้โหดอกนี้ ก็ได้มานะคะสามร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วเพื่อนๆ อุ้ย มาเพื่อนยังได้อยู่ ตัวแพงอยู่นะเพื่อน โอ้โหมา คูณเจ็ดแล้ว โอ้โห scatter เข้า ไม่เป็นไร อืมดอกนี้ big win ยังไง โอ้โหสุดว่ะ เก้าร้อยหกสิบนะคะ เหลืออีกห้า spin นานเพื่อน ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นดูก็สามารถมาลองเล่นดูได้เลยนะ บอกเลยว่า spin เข้าง่ายมากนะเข้าเองนะแต่แจกน้อยนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะ ลองซื้อให้ดูนะคะ ว่าถ้าลองซื้อกับไม่ซื้อ มันจะแจกเท่าไหร่ โอ้โหเข้าอย่างต่อเนื่อง อือหือ เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทเพื่อน โอเค โอ้โห ก็ได้มา สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะ scatter เข้าง่ายมากนะเพื่อน ยังไงคะเนี่ย อุ้ย scatter เข้าอีกแล้วเพื่อนโอ้โห โคตรดีอ่ะสองครั้งแล้วนะ โอ้โห มา มาลองดู เข้าเองขนาดนี้มันต้องแจกเยอะๆแล้วปะ โอ้โหเพื่อน ไม่แจกอ่ะ เอา จะไม่แจกจริงๆเหรอ โอ้โหมาคูณสามแล้วมา โอ้โหคูณสี่มา อือหือคูณสี่นะเพื่อน โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้นะเพื่อน นานๆเล่นกับนางทีนะเกมบาลีอะ มันไม่ค่อยแจกก็เลยไม่ค่อยเล่นนะคะ ก็มาเล่นรอบนี้ก็ ไม่ต้องซื้อเพื่อน สปินเข้าเองนะ คุ้ม บอกเลยคือคุ้มคำเดียว อื้อหือ ทุนมาเท่าไหร่ก็ ยังไงต่อโอ้โหยังไงสวย อุ้ยวายมายังไงต่อ โอ้โหเพื่อนเอาดิ เอาเรื่อง โอ้โห ดอกนี้นะเพื่อนบิ๊กวิน เอาเรื่องอยู่นะ อือหื อ mega win แล้วเพื่อน สุดนะ บอกเลยว่าเกมนี้สุดจริงๆ โอ้โห super mega win มาแล้ว ยังไงต่อ โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทเพื่อน อีกหนึ่ง spin สุดท้าย คุ้ม บอกเลยคือคำเดียวคุ้มสุดๆนะ โอ้โห ไม่เป็นไร spin เข้าเองเพื่อนๆ โดยไม่ต้องซื้อ สองพันแปดร้อยสิบสี่ บาท โอเคนะเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้ก็ได้กำไรที่เรียบร้อยเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน สนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวไซโกจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน ไว้ขอตัวลานะเพื่อนถอนตังค์แป๊บนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย